สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับครูน้อยอีกแล้วนะคะ
ครูหมวยค่ะ
และครูแสนค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ เด็กๆเรียนรู้หน่วยนี้มาแล้วสองวันเป็นยังไงบ้างคะจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยวันนี้ครูน้อยครูหมวยแล้วก็ครูแสนนะคะ ก็มีสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างของร่างกายมาฝากเด็กๆกันนะคะ
ค่ะความแตกต่างของร่างกายของเด็กๆนะคะ ก็มีอยู่หลายอย่างเลยนะคะ เช่นมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเห็นไหมคะ ความแตกต่างนะคะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ บางคนมีรูปร่างสูง เตี้ยนะคะ ผิวดำผิวขาวนะคะ แล้วก็ความแตกต่างกันเหล่านี้นะคะ ก็จะบ่งบอกถึงลักษณะของแต่ละคนนะคะ เช่นดูคุณครูเป็นตัวอย่างนะคะอ่าคุณน้อยเป็นไงคะคุณน้อยอ้วนตัวใหญ่ใช่ไหมคะ ส่วนครูแสนกับครูหมวยเป็นไงคะ ผอมใช่ไหมคะอ่าและอีกอย่างหนึ่งสังเกตได้เลยนะคะครูแสนจะเป็นยังไงคะผมสั้นครูหมวยก็เป็นผมยาวครูน้อยก็ผมยาวแต่ตอนนี้คุณครูเก็บผมไปแล้วนะคะ นี่นะคะก็เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะด้วยกันนะคะ นี่คือความแตกต่างของเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้หญิงบางคนก็ผมสั้น เด็กผู้หญิงบางคนก็ผมยาวนะคะ และก็การแต่งกายก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่เด็กผู้ชายชุดนักเรียนก็จะเป็นกางเกงใช่ไหมคะ ของเด็กนักเรียนผู้หญิงก็จะเป็นกระโปรงใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ การแต่งกายและความแตกต่างของฉันกับเพื่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเพลงกันอีกนะคะอาเชิญครูหมวยค่ะ
ค่ะเพลงของเราวันนี้นะคะก็คือเพลงตาดูหูฟังนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยร้องกันหรือยังเอ่ย
จำกันได้ไหมคะ
ใช่ไหมคะคุณน้อยคะสงสัยอยู่อนุบาลหนึ่งเด็กๆก็คงเคยร้องมาบ้างแล้วนะคะ
อ่าจำกันได้ไหมคะ
เพลงของเราชื่อเพลงว่าตาดูแล้วก็
หูฟังนะคะ
หูฟังนะคะ
ตอนนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องพร้อมกับท่าทางประกอบกับคุณครูได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู ค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอจะจำกันได้ไหมคะ สนุกไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนในเรื่องของส่วนต่างๆของร่างกายอีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้อะไรอีกตั้งมากมายในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับคุณนุ้ยนะคะ
ครูหมวยค่ะ
และครูแสนค่ะ
ค่ะ เด็กๆคะเราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเด็กไปแล้วสามวัน เอ๊ะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะ สาระที่เด็กเด็กๆเรียนไป เราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง คุณครูนุ้ยจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
จำได้ คุณครูแสนจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สิ่งแรกที่เราเรียนไปในวันจันทร์เลยก็คืออวัยวะที่คุ้นเคย มีอะไรบ้างนะคะ คุณครูนุ้ยคะ
ตาค่ะ
ตา นอกจากนี้ก็จะมี
ตา ตาค่
ตา
แล้วก็หู
ะ
หู
นะคะ ต่อไปค่ะ
จม
จมููกนะคะ
ก
แล้วก็
ปาก
ปากค่ะ สุดท้ายก็คืออะไรคะ
มือค่ะ
มือนะคะ เอ๊ะ เด็กๆรู้จักอวัยวะที่เด็กคุ้นเคยไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เด็กๆเรียนไปอีกหนึ่งอย่างในวันอังคารก็คือหน้าที่ใช่ไหมคะ หน้าที่ของอวัยวะต่างๆนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้ทั้งเนื้อหาแล้วก็เพลงไปแล้วนะคะ ตามีไว้ทำอะไรนะคะ เด็กๆคะ
ตามีไว้ดูค่ะ
แล้วหูล่ะคะ
มีไว้ฟังค่ะ
ฟังค่ะ
จมูกล่ะคะ
เอาไว้
หายใจค่ะ
แล้วก็ปากล่ะคะ
เอาไว้ค่ะ
เอาไว้พูดใช่ไหมคะ เอาไว้กินข้าวนั่นเองนะคะ
กินข้าวก็ได้
แล้วมือล่ะคะ เอาไว้หยิบจับสัมผัสสิ่งของแล้วก็เขียนหนังสือนั่นเองนะคะ
หยิบจับ
แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมกันอีกนะคะ คุณครูแสนคุณครูนุ้ยคะ
อวัยอ่าอวัยวะต่างๆนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้หมดเลยนะคะ มือเราก็ขยับได้นะคะ ส่วนเท้าเราก็ขยับโดยการเดินนะคะ
กระโดดก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนะคะ อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เด็กๆต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้อวัยวะส่วนต่างๆของเราสะอาดคะคุณนุ้ยคะ ทำยังไงคะ
อันแรก อันแรกต้องอธิบายก่อนนะคะ คือศีรษะหรือว่าผมนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เราจะทำยังไงคะเด็กๆ ต้องหมั่นสระผมใช่ไหมคะ ถึงจะได้สะอาด ไม่มีอะไรตัวอะไรคะบนหัวค่ะ
ใช่ เหา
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 ค่
ค่ะ
นั่นเอง น่ากลัวมากเลยเนาะ
ะ
อันที่สองล่ะคะ
อันที่สอง อืม
ปาก
ปากค่ะ ปากวิธีทำความสะอาดก็คือ
แปรงฟันนะคะ
แปรงฟัน นะคะ แล้วก็อะไรนะคะ
หืม
หู
หูด้วย เอ๊ะ หูนี่ ถ้าเราอยากให้หูเราสะอาดเราใช้อะไรแหลมๆแคะให้มันสะอาดได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ วิธีทำความสะอาดหูที่ถูกต้องก็คือทำยังไงกันนะคะ คุณครูคะ
ใช้คัตเติ้ลค่ะ
ใช้ผ้าใช้ผ้าเช็ดก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ชุบน้ำแล้วก็เช็ดนะคะ แล้วก็อะไรด้วยคะ รวมไปถึงอะไรด้วยเอ่ย
หน้าค่ะหน้าค่ะ
ใบหน้านั่นเอง
หน้านะคะ เด็กๆตื่นเช้ามานะคะ จะต้องล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดนะคะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกนะ ขาดไม่ได้เลยอะไรคะจะ
จมูก
มูกนั่นเองใช่ไหมคะเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเบาๆนะคะไม่ควรถูแรงๆเพราะจะทำให้เลือดกำเดาไหลออกมาได้นั่นเองนะคะ
ต่อไปก็คือมือของเรานะคะ เอ๊ะ เราจะทำความสะอาดยังไงคะ ตัดเล็บให้สั้นแล้วหมั่นล้างมือด้วยนะคะเพราะช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
โรคโควิดกำลังระบาดเลยนะคะ ให้เด็กๆหมั่นล้างมือนะคะ เอ๊ะ ล้างมือด้วยอะไรคะคุณนุ้ยคะ
สบู่ดีไหมคะ
ใช่
เอ๊ะที่โรงเรียนเราเคยเรียน่ไปแล้ว
ค่ะนี ค่ะ
ขั้นขั้นตอนมีกี่ขั้นตอนนะคะ
เจ็ดขั้นตอนด้วยกัน
เจ็ดขั้นตอนเด็กๆยังจำได้ไหมคะ งั้นเรามาเต้นไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ
บ่อยๆล้างมือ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 บ่อยๆ ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้ อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ
จำกันได้ไหมคะ สนุกมากเลยนะคะครูแสนอ่าเด็กๆก็หมั่นล้างมืออยู่ที่บ้านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะนอกจากมือเราจะสะอาดแล้วปราศจากปราศจากเชื้อโรคด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราล้างมือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะเด็กๆ หลังจากที่สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนตัวตัวเด็กใช่ไหมคะเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กของอนุบาลสองนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ ไปหน้าที่ สิบเอ็ด ขอโทษค่ะ หน้าที่สิบนะคะอันแรกเราจะมาพูดถึงโยงเส้นจับคู่ภาพกิจกรรมที่สัมพันธ์กับอวัยวะนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ อ่ะอันแรกคือรูปไอศกรีมนะคะครูแสนคะไอศกรีมครูแสนจะโยงไปตรงไหนดีคะ
คะ ไอศครีม เอ๊ะเราต้องเอาอวัยวะส่วนไหนเนาะ
ส่วนไหนคะเด็กๆครูหมวยช่วยได้ก็ได้
มือได้ไหมคะคุณนุ้ย
ได้
ค่ะ
มือได้ไหมคะ
ค่ะ
มือได้ไหมคะอ๋อไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
ไอศกรีมเราต้องทำไมคะ
ใช้
ปากใช่ไหมคะเด็กๆก็โยงจากดวงดาวสีแดงนะคะ
ปากนะคะ
ไปที่อะไรคะปากนั่นเอง เอ๊ะปากอยู่ตรงไหนนะ ไม่ใช่ปากตัวเองนะคะ
ชี้ปากค่ะ
ชี้ไปตรงเด็กผู้ชายตรงนี้นะคะ อันที่สองก็คือ นาฬิกา นาฬิกาเราจะโยงไปตรงไหนดีคะครูแสน
ตรงมือข้อมือของเราได้ค่ะ
ข้อมือของเราของคุณนุ้ยกับครูแสนครูหมวยก็มีนะคะ
ไหมคะ
เราโยงไปที่ข้อมือของเด็กคนนี้นะคะ อันที่สามก็คือลูกบอล ลูกบอล เราใช้อวัยวะส่วนไหนคะ
เท้าเตะเลยค่ะ
อ๋อเท้าเตะเลยนะคะ เตะแรงๆได้ไหมคะ เล่นที่บ้านบางคนเป็นเด็กผู้ชายเนาะ ก็เล่น เล่นอาจจะแรงได้เนาะ
ค่ะ
ต้องเตะเบาๆนะคะ สามารถเล่นได้ ไม่งั้นก็ไปที่สนามฟุตบอลเลยค่ะ ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ อันที่สี่นะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบใช้อวัยวะส่วนไหนคะ
ดอกกุหลาบค่ะ
จมูกค่ะ
จมูกเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็โยงไปที่จมูกนะคะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดหรือว่าหนังสือนั่นเอง เราจะโยงไปตรงไหนดีคะ
ตานั่นเองค่ะ
ตานั่นเอง สามารถใช้ดูเนาะ หรือว่าอ่านก็ได้นะคะ
ค่ะ
บางคนก็อ่านได้เนาะ อันสุดท้ายก็คือวิทยุหรือว่ามีเพลงฟังนั่นเอง เราจะโยงไปตรงไหนดีคะ
หูค่ะ
หูค่ะ
หูนั่นเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำครบหน้าเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองช่วยตรวจด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆก็เปิดหนังสือมาที่หน้าสิบเอ็ดนะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่เป็นคำตอบให้ถูกต้อง แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ อันแรกก็คือใช้การดูแลหูควรทำอย่างไร อันแรกเด็กๆฟังนะคะ ใช้ผ้าเช็ดหู อันที่สองใช้ไม้แคะหู เด็กๆว่าอันไหนควรทำคะ
อันที่
หนึ่งนั่นเองก็คืออะไรคะ
หนึ่งค่ะ
อุ๊ย คุณครูไม่ต้องบอกหมดก็ได้ค่ะ เด็กๆสามารถคิดเองได้แล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยอ่านนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กๆเป็นคนทำ หรือว่าให้เด็กๆเป็นคนวงกลม หรือระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ถ้าเป็นโรคตาแดงควรทำอย่างไร อันแรกเขาบอกว่าใช้มือขยี้แรงๆที่ตาเลย อันที่สองไปหาคุณหมอ ถ้าเด็กๆ เด็กๆจะวงกลมอันไหนแล้วระบายสีอันไหนคะ อันนี้คุณครูจะไม่บอกให้เด็กๆทำและกลับมาส่งที่คุณครูนะคะ คุณครูคอยดูอยู่นะคะ งานวันนี้มีแค่สองหน้า ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูทุกคนดูได้นะคะ แล้วก็ฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วยทบทวนให้เด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ